นิยายวายฟังฟินฟิน กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกครั้งแล้วนะครับ กับนิยายวายเรื่อง แรกพบ หลงรัก ปักใจ ภาคหลานอ๋อง วันนี้เสนอบทที่ห้า องครักษ์หลวง เอาใจช่วย เจ้าจางจือหลิน และท่านอ๋องหลานลู่หาน กับความรัก ที่แสนโรแมนติกของพวกเขา โปรดติดตาม รับฟังกันได้เลยครับพรุ่งนี้ท่านลุงฟุของสาวน้อยหนิงเอ๋อ จะมาพร้อมกับเสบียงอาหารและเครื่องนุ่งห่ม ก็ยังดี ที่จะได้กินอิ่มนอนหลับและได้เปลี่ยนเสื้อผ้าสักที ส่วนที่เหลือ เกลี้ยกล่อมไม่อยากจะเก็บมาใส่ใจแล้ว เพราะความผิดของผู้ชายคนนี้ จะว่าไป ก็นับว่าใหญ่หลวงนัก คงต้องชดใช้ไปจนวันตายเลยทีเดียว แสงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปอย่างรวดเร็ว เมื่อจางจือหลิน มีอะไรให้ดูให้แล และมีบางคนให้พูดคุยด้วยบ้าง ถึงแม้ว่าด้วยนิสัยส่วนตัว จะไม่ได้เป็นคนคุยเก่งอะไรมากมายนักก็ตาม ด้วยความที่วันนี้เขาถูกเรียกว่าใต้เท้าทั้งวันยันค่ำ เพราะสาวน้อยในชุดสีม่วงอ่อนมีอะไรให้ไต่ถามทั้งวี่ทั้งวันไม่หยุดหย่อน จนสุดท้าย ก็เลยต้องตอบว่า จัดการตามที่เจ้าเห็นสมควรเถอะนะ ถ้าเจ้าว่าดี ข้าก็ว่าดี หลังจากนั้นจึงปราศจากซึ่งคำถามใดๆ จากปากของสาวเจ้าอีกเลย ค่ำคืนนี้เขาได้นอนบนที่นอนที่สะอาดสะอ้านขึ้นมาบ้าง มีแสงไฟจากเทียนไขสองสามเล่ม จุดขึ้นเพื่อให้แสงสว่างไสว จึงรู้สึกว่า ไม่ได้เหงาอะไรมากนัก รับรู้ถึงความรู้สึกอบอุ่นใจขึ้นมาบ้าง เพราะมีสาวน้อยนามหนิงเอ๋อมานอนเฝ้าที่หน้าประตูห้อง จางจือหลิงรู้สึกไม่สบายใจนัก ที่ต้องปล่อยให้สาวน้อยตัวเล็กๆนอนล่อยุงท้าทายอากาศหนาวอยู่ข้างนอกอย่างนั้น จึงเรียกให้หอบเอาหมอนกับผ้าห่มเข้ามานอนด้านในด้วยกัน และดูท่าทางว่าหนิงเอ๋อน้อยจะประทับใจในคำสั่งของอดีตองครักษ์หลวงเป็นอย่างมาก เช้าวันต่อมา ที่จะเรียกได้ว่าจางจือหลินรอคอยจนอย่างใจจดใจจ่อก็มาถึงหนิงเอ๋อเตรียมน้ำใส่อ่างล้างหน้ามาเพื่อให้ล้างหน้าล้างตัว ให้เขาแต่เช้า สงสัยคนที่นี่เขาไม่แปรงฟันกัน เห็นสาวน้อยคนนี้บอกว่าแค่กลั้วปากกลั้วคอด้วยน้ำเปล่าแค่นั้นก็เพียงพอแล้ว เขาจึงบอกให้หาเกลือมาให้หนึ่งกำมือ ได้ฟังอย่างนี้แล้ว ก็ถึงกับขมวดคิ้ว แต่ก็ยอมหามาให้แต่โดยดี ใต้เท้าต้องการสิ่งใดอีก บอกหนิงเอ๋อได้เลยนะเจ้าคะ จางจือหลิน ขมวดคิ้วเหลตามองแล้วยกยิ้มมุมปาก ในเมื่อพูดมาถึงขนาดนี้ ก็จะลองให้หาของที่เขาต้องการดูซะหน่อย ถ้าอย่างนั้น ข้าอยากได้มะขามเปียก แล้วก็ลูกมะกรูดหนิงเอ๋อทำท่าคุ้นคิด อยู่นานก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงแจ่มใส มีเจ้าค่ะ เดี๋ยวหนิงเอ๋อจะนำมาให้ใต้เท้าเดี๋ยวนี้เลยเจ้าค่ะ เดี๋ยวก่อน จะไปหามาจากที่ไหน หญิงสาวฉีกยิ้มกว้างออกมาทันที ตามหนิงเอ๋อมาสิเจ้าค่ะใต้เท้าหนิงเอ๋อพาจางจือหลินเดินลัดเลาะมาตามเส้นทาง ที่เต็มไปด้วยพื้นหญ้าที่แห้งแล้ง มันแห้งตาย เพราะขาดความอุดมชุ่มชื้น คนที่เดินตามหลัง เดินตามไปด้วยความเชื่องช้า เพราะรู้สึกเหมือนร่างกายของตัวเองช่างไร้เรี่ยวแรง แม้กระทั่งจะเดินเหิน ผู้นำทางเดินนำหน้าไปไกลโข แล้วก็หันกลับมามองดูอยู่เป็นระยะ นางคงเริ่มสำนึกผิดแล้ว ว่าไม่น่าชวนไอ้แก่หนังยานนี่ให้เดินตามมาด้วยเลย ให้ตาย แม่สาวน้อยเดินหายเข้าไปในเรือนไม้หลังเก่าที่สร้างเอาไว้ไม่ได้ดีนัก ผ่านไปได้สักพักก็โผล่หน้าออกมาแล้วกวักมือเรียกให้เข้าไปหา สภาพภายในไม่ได้อึดอัดอย่างที่คิด จางจือหลินกวาดสายตามองโดยรอบ ถึงกับต้องตะลึง เพราะไม่คิดว่าในเรือนไม้หลังเล็กหลังนี้ จะมีสิ่งของเครื่องใช้ และเสบียงอาหารแห้งครบครัน เรียกสั้นๆก็คือที่นี่ เป็นห้องครัวนั่นเอง หนิงเอ๋อ พาใต้เท้ามาที่นี่ทำไมกัน ใต้เท้าขอรับ รีบออกไป แล้วขึ้นไปบนจวนเถอะนะขอรับ สิ่งที่ใต้เท้าต้องการ หนิงเอ๋อจะเป็นคนนำไปให้ใต้เท้าเอง ท่านลุง ท่านลุงฟุก ข้าขอโทษ ไม่เป็นไร อย่าเรื่องมากนักเลย จางจือหลิงเดินดิ่งเข้าไปในห้องครัว แล้วเริ่มมองหาสิ่งที่เขาต้องการ ก่อนจะลงมือทำ ด้วยตัวเอง ท่ามกลางสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม ของสองลุงหลานที่เฝ้ามองอีกฝ่าย ด้วยความสนอกสนใจ เขานำลูกมะกรูดห้าหกลูก มาเผาไฟจนเปลือกสีไหม้ออกดำ ทิ้งไว้ให้เย็น จากนั้นลอกเปลือกออก คั้นเอาแต่น้ำ และเนื้อนำมาชโลมใส่ทั้งศีรษะ แล้วหมักทิ้งไว้อย่างนั้น ในระหว่างนั้นก็ผสมเนื้อมะขามเปียกกับเกลือชนิดหยาบ นำมาขัดขี้ไคลออกทั้งตัว เรียกว่าทุกอนูขุมขน กว่าจะทั่วทั้งตัวทั้งเรือนร่างก็ปาเข้าไปเกือบครึ่งค่อนวันแล้ว เมื่อล้างทั้งเนื้อทั้งตัว รวมไปถึงเส้นผมและใบหน้าด้วยน้ำสะอาดจนหมดเกลี้ยง ถึงได้รู้ว่า ที่แท้แล้ว องครักษ์หลวงจางจือหลิน มีผิวพรรณที่ผุดผ่อง ผ่องใสเนียนสวย ใบหน้าที่เห็นได้ชัดเจน เมื่อโกนหนวดเครา ออกจนเกลี้ยงเกลา จะไม่ให้ขาวผ่องเป็นยองใยได้ยังไงเล่า ก็ไอ้เกลียวกาดมันเล่นขัดสีชวีวันออกจนเส้นขนหลุดออกแทบไม่หลงเหลือเลยสักเส้น ประกอบกับจางจือหลินในตอนนี้ ร่างกายผอมบาง อรชรอ่อนแอน ยิ่งพอสวมชุดที่ลุงฟูเตรียมมาให้ใหม่ ใช้สายรัดเอว ผูกรัดติ้วเข้าไปแล้ว เอวเหลืออยู่แค่สองนิ้วเอง แถมผู้ชายที่นี่ไว้ผมยาวกันทั้งสิ้น เส้นผมสีดำเงางามที่ถูกรวบตึงไว้ด้วยเครื่องประดับธรรมดา กับผ้าผืนยาวเรียวเล็กสีขาวเข้ากับชุดที่เป็นสีเดียวกันทั้งชุด ผิวสีขาวอมชมพูไปทั้งตัว แต่งตัวใหม่แล้ว ยิ่งมองดูตัวเองในกระจกแล้ว แทบจะไม่กล้าเดินออกจากห้องแต่งตัวนี้เลยจริงๆ สวยยิ่งกว่าผู้หญิงซะอีก ในที่สุด เกลี้ยวกาดก็มีใบหน้าสีแดงกล่ำ เพราะเขินตัวเองในกระจก หนิงเอ๋อเฝ้ามองใบหน้าพลิ้มเพลาขององครักษ์หลวงหนุ่ม ที่ดูเหมือนเป็นคนละคนกับตอนที่นางเห็นในตอนแรก ใบหน้าหวานใส ริมฝีปากบางสวยจนหญิงสาวที่เพิ่งแตะวัยแรกแย้ม ถึงกับกระพริบตา ปลิบปลิบมองตามด้วยความขวยเขินอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่แค่สาวน้อยชุดม่วงอ่อนคนนี้เพียงคนเดียวที่มองเห็นในความผิดสังเกต แต่ลุงฟูของนางเองก็ยังรู้สึกว่าผู้เป็นนายนั้นเปลี่ยนไปจากอดีต สองลุงหลานจึงได้แต่เฝ้ามองดูจางจือหลินนั่งกินอาหารหลากหลายชนิด ที่พวกเขาทั้งสองจัดเตรียมไว้ให้อย่างเงียบเชียบ เมื่ออาหารที่อยู่ตรงหน้าหมดเกลี้ยงจนไม่เหลือเลยสักอย่าง เจ้าของใบหน้าหวานก็เอนหลังพิงฝาผนัง แล้วเอามือลูบท้องวนไปมาพร้อมกับยิ้มกลิ่มด้วยความพอใจ อาหารทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ไม่เคยได้ลองลิ้มชิมรสมาก่อนในชีวิต แต่ทว่าเขากลับไม่ได้สนใจว่ามันคืออะไร เพราะความหิวโหยเป็นเหตุแท้ๆเลย ใต้เท้าต้องการสิ่งใดเพิ่มเติมหรือไม่เจ้าค่ะ อิ่มจะแย่แล้ว พอแล้ว เก็บได้แล้วล่ะ เจ้าค่ะ แม้คำพูดของอีกฝ่ายจะดูใจดี แต่ก็อดรู้สึกแปลกใจกับสำเนียงภาษาขององครักษ์หนุ่มไม่ได้เลยจำได้ว่าเคยแอบถามท่านลุงฟุว่าใต้เท้าจางไม่ใช่คนเมืองนี้ นางจึงได้แต่ปล่อยผ่านความสงสัยนี้ให้ผ่านเลยไป เมื่อหนังท้องตึง หนังตาก็เริ่มหย่อนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ราวกับว่าร่างกายนี้ไม่ชินกับการนั่งกินยืนเดิน ถนัดแต่เรื่องนอนเพียงอย่างเดียว เขาเอนกายเอกเขนกลงกับพื้นที่เป็นโต๊ะอาหารเมื่อครู่นี้ แต่ครั้นพอจะเคลิ้มหลับตาลงอยู่แล้ว เสียงคนผู้หนึ่งก็ดังสอดแทรกเข้ามา ใต้เท้าขอรับ คนของใต้เท้าไป มาขอพบขอรับ หืม ใต้เท้าไป จางจือหลินสะดุ้งโหยง ดีดตัวลุกขึ้นนั่ง แล้วเอ่ยคำถามด้วยความสงสัย ราวกับไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน เพราะสำหรับเขาแล้ว ต่อให้ได้ยินชื่อนี้ไปไม่รู้กี่ครั้ง ก็คงจำไม่ได้อยู่ดี ใต้เท้าไป คนที่ออกคำสั่งให้ข้ากับท่านลุงมารับใช้ใต้เท้า อย่างไรเล่าเจ้าคะ หนิงเอ๋อกระซิบบอกเมื่อสังเกตเห็นคิ้วที่ขมวดเป็นปมของอีกฝ่าย งั้นก็ให้เข้ามาเถอะ แต่ทว่า คำว่าผู้ไม่รู้ย่อมไม่ผิด แต่ไม่รู้ว่าจะใช้ได้สำหรับจางเจอหลินหรือไม่ หลานลู่หานหรือหลานอ๋อง ผู้เกรียงไกรไปทั่วสารทิศ มีใครบ้าง จะไม่รู้จักนามของคนผู้นี้ ชายร่างสูงใหญ่ ผิวสีน้ำผึ้ง คิ้วสีดำสนิท หนาเกือบเท่ากับหนึ่งนิ้วมือได้ ริมฝีปากหยัก เหยียดตรงบนใบหน้านิ่งคมคายที่เข้ารูปรับกับกรอบหน้า ในตาคมกริบบาดเข้าไปในผิวเนื้อของผู้คนที่เดินผ่านไปมา ทุกคนต่างเกรงกลัวว่าสายตาคมเข้มคู่นั้นจะบาดเข้าไปที่ใบหน้าและเนื้อตัวของพวกเขา ก็ต่างพากันก้มหน้างุดพร้อมหมอบลงกับพื้นกันเป็นแถว เสียงฝีเท้าดังก้องเป็นจังหวะจะโคนหนักแน่นมั่นคงยิ่งกว่าภูผาสูงใหญ่ เดินดิ่งเข้ามา หยุดอยู่ตรงหน้าของเจ้าของบ้าน ที่กำลังนั่งทำหน้าเอ๋ออยู่อย่างทำอะไรไม่ถูก ถถถวายบังคม เพคะท่านอ๋อง ทุกคนหมอบหน้ากราบลงกับพื้น ยกเว้นสองสายตาที่กำลังประสานกันอย่างไม่รู้ความหมาย เกลียวกราดทั้งสับสนทั้งว้าวุ่นรุ่มร้อนปั่นป่วนไปหมด ราวกับว่าเพิ่งรู้จักกับคำว่าคนที่ใช่ว่ามันมีอยู่จริง กว่าจะรู้สึกตัวอีกทีก็ถูกหนิงเอ๋อกระตุกที่ชายแขนเสื้อยิกยิกอยู่เป็นนานสองนาน มันนานพอๆกับการสบสายตาของเขากับชายสวมชุดสีเขียวเข้มที่อยู่เบื้องหน้านี้เอง จางจือหลิน จบบทที่ห้า ของนิยายวายเรื่อง แรกพบ หลงรัก ปักใจ ภาคหลานอ๋องลงไปแล้วนะครับ หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เข้าไปปั่นยอดวิว นิยายวายเรื่องอื่นๆของแอดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ